ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ
พาคอยทีมช้าค่ะ
ไม่ ไม่เขาจะมีเซอร์ไพรส์น้ำหอมให้ป้า
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวน้ำหอมมาจากสวิตเซอร์แลนด์
โอ้ย
ของน้องมน
ลุง
แสดงสิ
ไม่
โอ้ยน้ำหอมน้ำหอมเราก็ไหนมาแล้ว
ลุง ไม่ไม่
เอ้า ไม่รุ่นที่ซื้อมาจากไหนแบบ
เขามาจาก
แล้วคอยทาไปลูกไผ่คอยแล้วว่า
หมายถึงว่า เขามอบให้ลุง แต่ลุงบอกว่ามอบให้ป้าแตนต่อเลยโอ้ย
โอ้โห
สวิตเซอร์แลนด์
มีของมาฝากพร้อมเลย
ฮะ
มีของมาฝากพร้อม
เอา ไม้จิ้มฟันจากสวิตเซอร์แลนด์
โอ้
อุ้ยป้าไม้จิ้มฟันอย่างงามอ่ะ
ไป ไปกินฟันไว้ก่อนหอมว่าบางส่ง
ขอขอสักอันนะ
มันสิบ่ได้
ไม้จิ้มฟัน
สิบ่ได้ใส่ละเก็บไว้พร้อมบ่
อันนี้หามไผ่มาใส่นะ
แม่
โอ้ยขวดนี้สวยครับป้า
ป้าป้า
ขวดนี้สวยกว่า
ป้าป้ารับแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้จับเลย
ไปลองมึงบ่
เออ
ลองมึงล่ะกินหอมบ่ดมมึง
นี่ครับ
นี่นะคะก็ป้าแตนนะคะลองน้ำหอมนะคะ
ซีส่งมาให้ป้าเป็นน้ำหอม
เฮ้ย
อุ้ย
ใส่นี่ บีบใส่นี่
เอฟซีเอามาให้ถึงมือลุงเลย
โอ้ เอฟ ซี ส่งมาถึงมือเลย
บีบลงมาเลย
เอฟ ซี สวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ออกแล้วบอก
ยัง
ยังมันเปลืองนะ
แน่
เอามาลูก
หอมไหม
คนละหยดป้าคนละหยด
หอมไหมหอม
ให้ป้าฉีดกินมาถึงนี่เลยป้า
ป้าก็สีจนหอยได้ป่ะเนี่ยโอ้จนหอยเลย
หอมมากเลย
ป้ากิน
พี่มนต์ถอดหมวกออกดู
หอมหอมหอม
ถอดหมวกออก
ป้าพ่นที่ตรงคอ
บัดบัดนี่อันลุงกำลังขุดหลุมสวมมันบ่ ป้าจะไปต้นหลุมสวมให้ลุงดมเบิ่งหอมบ่
เราสิจับขาแล้วซีดคืนนี้เรียกขึ้นแล้วสิวะ
หอมนะหอมจริง
หอมหอมหอม
พี่มนต์ถอดหมวกออกสิ เจ้าคือเกินหน้าเกินตาข่อยแล้ว
แต่แต่เราเราต้องไม่ใส่เยอะใช่ไหม
ๆโอ้ยเขาใส่หยดเดียวก็พอไหม
เดียวแต่เมื่อกี้มันไหลย้อยนี่เมื่อกี้คนบีบ
เจ้าละเกินหน้าเกินตาข่อยคักเนาะจะเบิ่งแน่พุ่นอ่ะ
ฮะ
เฮ็ดเกินหน้าเกินตาข่อยโพด
เดี๋ยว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 หันหน้ามา
ฉานี่วะ
ลูกข้างหลังจำแล้ว
หันหน้ามาหน่อย
ยังยังยัง
เดี๋ยวสีไล่ให้ไปอยู่กับแอดมินอยู่คนเดียวแกสีผม
เอาแกล้งข่อยได้หั่น
แกล้งสี
ข่อยได้เข้าแกล้งเขาเลยได้
โ
แต่ว่าข่อยต้องใส่เวลา
เอาไม่ไม่ไม่จิ้มแค่ให้ให้ป้าวะนี่
แมน
แม่บอกว่าเอาได้เนี่ยมัน
ก็ของป้าเนาะลุงรับแล้วลุงก็ให้ป้าต่อแล้วก็มีช็อกโกแลตด้วยเนาะ มน มีช็อกโกแลตด้วยเนาะ
อยู่ในตู้เย็นในตู้เย็นเอามาอีกลูกกินเอามาอีก
โอ้มีช็อกโกแลตด้วย
ช็อกโกแลตอยู่ไหน
โอ้ยอันนี้
ไม่ชอบช็อกโกแลต
แนวมาฝาก
เอาไว้ให้ลูกชายดีกว่า
โอ้ย
หอมมาก
สิมาจากไส
เอฟ ซี
บ่ได้สู้บักขามบ้านข่อยดอก
น้ำหอม
เอ้ยมาแจ้บักขาประเด็กลูกจัดการเนาะ
กำลังเฮ็ด
โอ้ยน้ำลายแตก
แก้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเฮ็ดแก้วกันป่ะ
เฮ็ดแก้วเฮ็ดแก้ว วันนี้เฮ็ดป้าน้ำลายก็แตกแล้ว
ไปเฮ็ดแก้วกัน
คือว่าออก
ไม่เจอเด้อ มนไปไหน
จ้า
แข็งมาสีก็ได้หน่อยนะกินของมัน
แข็ง
ไม่มี
อยากกินขนมนั้นบ่อยู่นะ
โอ้ยนี่เหรอ
ขอตอน
ไปบ้าน
ปลาแดกปลาแดกแซ่บเลยขอตอนไปตอนนึงไปป่วยไปตอน
มีเกาเหลาอยู่เลย
บ่บ่อยากเอาเราก็เลยปลาแดกตอนนึง
เอาอะไร
ป้าบอกว่าเห็นมะขามที่บ่าวนุถือมานะป้า
อะไรเหรอ
ช็อกโกแลต
นี่ในตู้เย็น
ไปเบิ่งในคลิปป่าได้เพราะว่า
ตู้เย็นมันไม่ได้เสียไม่ใช่บอก
เสียบแล้วค่ะ
ป้าป้าช็อกโกแลต
นี่ป้าช็อกโกแลต
กินข้าวแล้วว่า
หน้ามัน
ป้าเป็นคนถือ
หันหน้าหันหน้าขึ้น
นี่
ป้าช็อกโกแลตช็อกโกแลต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ช็อกโกแลตมาพร้อมพร้อมมาเขาก็กินปลาร้าเลยนะไม่รู้จะกินไหนเป็นกินไหนเนี่ยแต่ว่าจะสนใจแล้วโน้นนะเนี่ย
โอ้ย
ให้ใช่ไหม
ตกลงกินปลาร้าหรือกินน้ำหอม
น้ำหอมปลาร้า
มันเปิดโชยมาพร้อมกันเลยอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ เอฟ ซี นะคะจาก
แอดชัยที่หลังอย่ามองตอนนี้นะ
ให้หมดเลยครับ
แต่ว่าขออนุญาตเดี๋ยวไปให้พี่โอมกับน้ำมนต์
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะป้า
คนนั้นเขาชอบ
ขอลุงก่อนนะครับ
นะขอลุงก่อนข้าวของลุงไม่ต้องขออะไรงั้นอ่ะ
ไปโลดนะครับ
อย่าลืมไหมป้าปีนต้นมะขาม
ลุงขอตอนประแดกไงนี่
นะครับต้นมะขามนี่ป้าปีนเองนะไปดูในคลิปป้าได้นะครับ
บอกบอกว่าไปจำตอนใช้กับของนี้แล้วตอนห้องทอง
เมนูนี้ได้
อ่ะนี่นะคะก็
วันนี้มันเป็นวันอะไร
เมื่อวานเด้อใส่น้ำปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวกินกินมะขาม
น้ำปลาได้ป่ะ
ป้าปั่นมาแน่แล้วแต่ว่าเด็กกินไป
ก็รำสองงาน
แกงอันเขียด ก็ได้
แกงเขียด
แกงเขียด
แกงเห็ด
จะส่งได้ยังไงงง
ลุงนั่นได้กินลุงก็ถ่ายกินของลุงเลยเฮ็ดยังไงอุ้ยกินรถมันสี่ค่ำแล้ว
นี่
อุดใหม่หรือเปล่า
เขาที่น้ำเลยเหรอ
เขากองแล้ว
มาเสียเขากล้องให้เราเหรอเนี่ย
โอ้กระปุกพ่อ
เขาก็บอกแล้วแต่ยาย
หอม
ถ้าแบ่งกันเด้อ
ถ้าแบ่ง
เอาดิด้าด้าเอานี่กัปตันลูกด้วยเหรอโอ้ตามผมมาด้วยแสดงว่ากัปตันไม่ค่อยได้กลับบ้านใช่ไหม
ตรงนี้มันได้กินปลาร้า
อันนี้มาตามเลย ที่เลย มากินแกงปลาแดกกับแกงเขียดต่างๆใจไม่ไหวเออเอาปลาแดกมาจำนะพี่ตอนมาตอนพอดีจำนะ
โอ้เราอยู่ใต้ลมแบบว่า
กินปลาร้าเต็ม
ไอ้ของวัว
ไม่ได้กินน้ำหอม
เจ้าไปอยู่ใต้
ป้าไม่ได้กินน้ำหอมเลยนะ
น้ำหอมหายหมดเลยเจอน้ำหอมไทยนะ
หนูหนูทีหลังเจ้าอย่าเปิดปลาร้าแบบนี้นะ มันไม่มันกบกินน้ำหอมหมดเลย
ไม่สวิตเซอร์แลนด์ก็สวิตเซอร์แลนด์นะ
เอาไม่อยู่
เจ้าถ่ายอะไรนั่น
โอ้ยเจ้าสิมาจากประเทศใด
ถ่ายอะไรไม่เปิดกล้อง โอ้ยงงกับป้าไทยบ้านแล้ววันนี้
ที่มันถ่ายอยู่
โอ้ยตกใจไม่แกไม่ได้กด record
ดูดูมุมนี้นะ เตรียมอาหาร
ไปดูไปดูไปดูน้ำหอมจาก
บานุทำนะครับ เอฟ ซี
ไปดูกินน้ำหอมแล้วนะคะ ตอนนี้นะอดใจไม่ไหวนะคะทุกคนไปไปดูน้ำหอมจากกระปุก
แป๊บนึง
ในครัวนะคะ
ตอนนี้ก็ไปสนใจนู่นกินนู่นกันหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
ได้กิน
กินเลี้ยง
ทำ
บ่สู่ลุงพลกับอัน
เจ้ากินหมดบ่นุ
เจ้าซิมึงรู้ล่ะเจ้าบ่ต้องกินดอกเขานะ
นุนุกินหมดแล้วนั่นน่ะ
กินหอยกินปลาร้า
กินหมดเหรอ
เดี๋ยวมนซอยหอมแดงมาใส่ให้
โอ้ยบัดนี่แหละใครก็ใครก็อดไม่ได้
ไข่เครื่องกระปุก
แม่ดา ใครก็อดไม่ได้
ใช่แล้วอดไม่ได้กิน
น้ำลายไหลเลย
นี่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 
ไหลไหลแล้ว
แล้วต้องอดไม่ไหวแน่นอน
ปลาร้า
โอ้ย
ขาด
ตั้งแต่วันเสาร์เนี่ยคนนั่งอยู่น้ำเจ้านะ
นี่เด้หัวมันนี่เด้นี่เด้นี่เด้
เป็นมาบ้างกับโอ้ยโอ้ย
ปลาร้ากินไม่ได้แล้ว
ซ่อนซ่อนซ่อน
ซ่อน
เขียนกัน
เอาชิมดูจำจำตอนประแดกสู้
มันก็มีหอมแดงนะ
ต้องเอาหอมแดง
เดี๋ยวหอมแดงนี่ป่ะ
อาจารย์ป้า
มันได้ทุกตอนเลย
โอ้โอ้โอ้
พี่ไซพี่ไซพี่ไซ
เป็นน้อย
โอ้ยท่านอยู่นู่นอืม
เต็มคำ
เดี๋ยวเฮ้ยเขาบอกให้กินหลายเขาเจ็บท้อง
เห็นแล้วอดใจไม่ไหวเลยนะคะทีได้กินจากปลาร้า
ป้าแตนแบบสวยงาม
นี่
ประแดก
สีประแดก
นัวค่ะ
มันละแสบย้อนเจ้าขืนเนาะ
อืมใครอยากพูดว่าป้าขึ้นต้นมะพร้าวเป็นไรบงนี่คลิปป้าก็บอลหมดเลย
เจ้าขืนนะ
เอ้าซื้อรถไฟซื้อมาอย่างเดียว
มันแหละ
ครับ
นี่นะคะก็เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ที พี Coffee ที พี Skin นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะนี่นะคะก็ เอฟ ซี นะคะก็อย่าลืมนะคะเนาะสั่งซื้อในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ